ข้อความตรงนี้นะครับขึ้นสัทธาเอวังพยากาสินะครับมาเป็นบทที่เปิดข้อความต่อไปนี้นะครับ เอวังแล้วก็พยากาสิ นะ อ่าทีนี้เราก็แปลไปตามลำดับดังต่อไปนี้นะครับ สัทธาอันว่าพระศาสดาพยากาสิทรงพยากรณ์แล้วเอวังอย่างนี้ว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายอัตนากตกรรมังเอวะอันว่ากรรมอันตนกระทำแล้วนั่นเทียว ตูมเหหิปิแม้อันเธอทั้งหลายอนุภูตังเสวยแล้ว หิดังจะกล่าวโดยพิสดารอาตีตสมิงกาลสมิงในการอันล่วงไปแล้ว โคปาลทารกาอันว่าเด็กผู้เลี้ยงซึ่งโคทั้งหลายสัตตะเจ็ด พาราณสีวาสิโนผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าพาราณสีโดยปกติ คาวิโยยังแม่โคทั้งหลายวิจาเรนตาให้เที่ยวไปอยู่ สาตาหาวาเรนะตามวาระแห่งวันเจ็ดอาตวิปเทเส ในประเทศใกล้ดงเอกสมิงแห่งหนึ่ง คาวิโยยังแม่โคทั้งหลายวิจาเรตวาให้เที่ยวไปแล้ว อาคัจฉันตามาอยู่ทิสวาเห็นแล้วมหาโคทังซึ่งเหี้ยใหญ่ เอกังตัวหนึ่งอนุพันดิงสุติดตามแล้วเอกทิวสังในวันหนึ่ง โคทาอ่านว่าเฮียปาลายิตวาหนีไปแล้ว ปาวิสีได้เข้าไปแล้ววัมมิกังสู่จอมปลวกเอกังแห่งหนึ่ง ปาวิสีเนี่ยมาจากปะบทหน้านะครับ อาอาคมวิสธาตนะครับ แล้วก็ลง สะลงอีอาชัตนีนะครับปฐมบุรุษ นะปอปานี่มีสระอะนะครับลบสระหน้าท่านจึงบอกว่าลบสระหน้าแล้วก็ใส่จุดเสียในการเขียนภาษาไทยแล้วก็ทีฆะสระหลังก็คือทีฆะอะอาคมเนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็ปะก็นำเข้าประกอบกับอาก็เป็นปา รัสอีเป็นอีอีมาอยู่ที่สาก็เป็นปาวิสีเพราะฉะนั้นจึงแปลว่าได้นะครับได้เข้าไปแล้ว ดูต่อไปนะครับ ปณะก็เชทานิอันว่าช่องทั้งหลายสัตตะเจ็ดวามิกัสสะของจอมปลวกตัสสะนั้นอัฐิมีอยู่ ทารกาอันว่าเด็กทั้งหลายมันเตตวาปรึกษากันแล้วว่า มะยังอันว่าเราทั้งหลายนะสักขิสามะจักไม่อาจคะเหตุงเพื่ออันจับเอาอิธานิในการนี้ มะยังอันว่าเราทั้งหลายอาคันตวามาแล้วคันหิสามะจักจับเอาสเวในวันพรุ่งอิติดังนี้ เอเกโกทารโกอันว่าเด็กคนหนึ่งหนึ่ง อาทายะถือเอาแล้ว สาขาพังคมุตถิงซึ่งกรรมแห่งรุกขาวัยวะอันบุคคลพึงหักคือกิ่งไม้เอเกกังกรรมหนึ่งกรรมหนึ่ง เอเกโก จนถึงอาทายะนี่นะครับเป็นลักษณะของประโยคกิริยาประธานใน นะครับประธานในก็คือประโยคที่ใช้ตวาเป็นกิริยาคุมภาคนะครับตอนแรกกล่าวรวมกันมาหลายๆคน เสร็จแล้วก็มาแยกกันกล่าวต่างหากนะพอแยกกันกล่าวแล้วก็รวมกันต่อไปอีกนะครับ ทารกาเนี่ยก็เป็นสยกตาในปกะมิงสุนะครับเนี่ยก็เป็นสยกตาเป็นประโยคกัตตุวาจกธรรมดา แต่ว่าเอเกโกเนี่ยเป็นวิเศษณะของทารโก ทารโกปกติกตาในอาทายะอาทายะกิริยาปทานใน นะครับในการสัมพันธ์ต้องสัมพันธ์อย่างนั้น สตาปีชนาเนี่ยก็เป็นวิกติกตาในหุตวาอีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้เราก็แปลต่อไปนะครับในลักษณะสัมพันธ์ก็ให้นักเรียนไปทบทวน หลักการ สัมพันธ์ด้วยนะครับ อตอนนี้เราแปลถึงนี้แล้วนะครับแปลจบประโยคกิริยาปทานในแล้วต่อไปนะครับผมลบออกก่อนนะครับ สตาปีชนาเนี่ยนะครับใช้เป็น วิกติกตาในหุตวานะครับ สตาปิชนา เป็นชนแม้เจ็ดหุตวาเป็น ปีทหิตวาปิดแล้วชิทานิซึ่งช่องทั้งหลายสตาเจ็ดปากามิงสุหลีกไปแล้ว ปุณทิวเสในวันรุ่งขึ้นเตทารกาอันว่าเด็กทั้งหลายเหล่านั้น อามานะสิกริตวาไม่กระทำไว้ในใจแล้วโคทางซึ่งเฮียตังนั้น คาวิโยยังแม่โคทั้งหลายวิจาเรตวาให้เที่ยวไปแล้วปะเทเสในประเทศอัญญสมิงอื่น อาทายะพาเอาคาวิโยซึ่งแม่โคทั้งหลาย คัดฉันตาไปอยู่ที่วเสในวันสัตเมที่เจ็ด ทิสวาเห็นแล้ววามิกังซึ่งจอมปลวกตั้งนั้น ปฏิลพิตวากลับได้แล้วสติงซึ่งสติวัตวากล่าวแล้วว่าปวัตติอันว่าความเป็นไปทั่วโคทายะแห่งเฮียตัดสานั้นกานุโขอย่างไรหนอแล อิติดังนี้ วิวริงสุเปิดแล้วชิทานิซึ่งช่องทั้งหลาย อัตนาอัตนาปิทหิตานิอันอันตนอันตนปิดแล้ว โคทาอันว่าเฮีย ชีวิตเตนิราลยาเป็นสัตว์มีความอาลัยในชีวิตออกแล้วหุตวาเป็น อาทิจัมมาวะเสสาตัวมีกระดูกและหนังอันเหลือลงปเวทมานาสันอยู่นิคมิออกไปแล้ว เตธารกาอันว่าเด็กทั้งหลายเหล่านั้นทิสวาเห็นแล้วตังโคทังซึ่งเฮียนั้น กตวากระทำแล้วอนุกัมปังซึ่งความเอ็นดู วัตวากล่าวแล้วว่าตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย มานางโคทังมาเรธาขอจงอย่ายังเฮียนั้นให้ตาย สาโคทาอันว่าเฮียนั้นชินภัตตาเป็นสัตว์มีพัดขาดแล้วสตาหังสิ้นวันเจ็ดชาตาเกิดแล้ว ปริมัชชิตวาลูบคลำแล้วปิดถิงซึ่งหลังตสาโคทายะของเฮียนั้น วิสัชเชสงปล่อยไปแล้ววจเนนะด้วยคำว่าตวังอันว่าเจ้าคัจฉาหิจงไปสุเขนะตามสบายอิติดังนี้ เตธารกาอันว่าเด็กทั้งหลายเหล่านั้นณปัจจิงสุไม่ไม่แล้ว นะครับณปฏิเสธนะปัจจธาตุในความไม่ไม่ไม่แล้วนิระเยนายนรกตาวะก่อนโคทายะอมาริตตาเพราะความที่แห่งเฮีย เป็นสัตว์อันตนไม่ให้ตายแล้วอิติดังนี้อิติที่เปิดมาตั้งแต่ ประโยคแรกนี่นะครับเป็นอิติที่เปิดลงตรงนี้นะครับถ้าข้อสอบบาลีสนามหลวง ออกข้อสอบมาสิ้นสุดลงนะตรงนี้แล้วก็จบอิติจริงๆแล้วมันก็ยังมีประโยคต่อไปแต่ว่าคอมพิวเตอร์หน้าหมดเพียงเท่านี้นะครับ